อะไรทำอะไรกันตื่นเต้นอะไรกัน
ไม่เลย ขวัญ
ใครตื่นเต้นอะไรกันวะ
เออลืมซื้อของขวัญ
นั่นน้าเขาลืมทำไงดีอะ
ความจริงนะ
น้าเขาลืม <coughs>
ความจริงด้วย
ก็น้าเขาลืมซื้อมา
ความจริงอะดิ
อยากเปิดดู
ดูเอาแล้ว ดูเขาทำ
หลอกลวงไม่หลอกลวงอ่ะเอ๊ะ
ไหนอะไรหลอกลวงอะไร
อันนั้นก็ของขวัญ เฮ้ยอันนั้นพิซซ่าหนูนี่นะ
ใช่เหรอลูกถามน้าแล้วเหรอ
ก็พิซซ่าหนูชอบกินน่ะงั้นเรามาปาร์ตี้ เห็นไหมล่ะ นี่
เออนี่ของโยอันนั้นของพี่ยุหมดเลย
หนูไม่เคยมีแล้วก็ครับก่อน แต่อันนี้ของหนูป่ะเพราะว่าหนูชอบกินพิซซ่า
ใช่ใช่
ไหนโยได้อะไรไหนดูดิ
ได้
โยไหนดูดิ
นี่
อะไรอะ
ขอบคุณสักคำไหม
แล้วเราไปคุยเองนะ
ขอบคุณครับ อาแม่แกะให้หน่อยครับ
โอ้ ใช่เหรอ
เห็นยาก
แกะยากทำไงดี
นี่ใส่ทานด้วย
โอ้เหรอ แล้วไงต่อเล่นเป็นปะ
ไม่มี
โอ้เล่นเป็นเราไปไงไงเดินไม่ดูทางเลย
มันครับผมเคยติดตอนนั้นนี่นา ตอนนั้นมันมีลูกตา
อยู่ได้อะไรอ่ะ ไหน
ได้แล้วหมดเลยสีเต็มหมดเลย
โอ้โห
อันนี้ที่เราแสงตอนคืน
นี่
เออนี่เคยได้แล้วอ่ะ
โอ้โห
นี่ล่ะ
ก็เคยได้แล้ว
เนี่ยสมุดวาดรูปอ่ะ
ไม่เคยได้
โอ้อันนี้ยังไม่เคยได้ว้าพี่ยูเขาชอบ
สมุดวาดรูปล่ะ
อันนี้เคยได้
อย่างเงี้ย
นี่ล่ะ
อันนี้ไม่เคยได้เลยถ้าไม่ได้ไม่เคยได้ไหมอ่ะ
โอ้โห โอ้โห
นี่ล่ะ สีล่ะ
เออไม่เคยได้เฮ้ย
โอ้โหเอาไปอวดใครอ่ะโอ้ยวางวางวาง
จะระวังหลัง
เอาไปหมดเลย
จอง ขอบคุณครับยัง
ขอบคุณครับ
สติกเกอร์นี่ล่ะ
โอ้โห
ก็ยังไม่มีเลย
โอ้โห
มีแต่เซเว่น
สติกเกอร์ เอ บี ซี ล่ะ
ก็ยังไม่มี
<laughs> มันตื่นเต้นมากเลยล่ะลูกฮะ เยอะเลยไง
มาจุดเทียนกันไหม
โอเค
เอาอันใหญ่หรือว่าอันเล็ก
ปักสี่กับห้านะ
เออต้องปักห้าติลูกห้าขวบอ่ะใช่ไหม
ใช่ค่ะห้าขวบ
อ่าคืออยู่ห้าขวบแล้วเหรอ
แล้ว ดูซิมีที่ปักเทียนไหม
นี่ฝากให้แล้ว
น่านะเขาปักเองลูกหนูอย่าซนติลูก
เอาไปแจกก่อน
โอ้จะคิด
โยโยตื่นเต้นของเล่นไม่สนใจใครเลยเหรอ
ยอมมาเล่นกันไหมขอดูหน่อย
โย โยไม่สนใจอะไรเลยเหรอนายอวดติโอ้โห โอ้โห เนี่ยเหรอของเล่นเหรอโอ้โห
เฮ้ยรถติดลม
รถติดลมระวังมันเปื้อนนะ มันต้องมันต้องพื้นแบบ พื้นเรียบๆนู่น
ไม่แบตมันจะหมด ไปชาร์จก่อน
มันมันต้องไอ้นี่ก่อนลูก
ไปไปชาร์จแบตก่อน
ต้องชาร์จไว้ก่อน ดูดูทำ นายโยไม่ปล่อยอ่ะลูก
โยมาเร็ว
โยนะเขาทำอะไรนู่น
เค้ก เค้กพิซซ่า
ขำ
แ
อย่าเพิ่ง happy birthday เดียว
พิซซ่าพิซซ่าพิซซ่า
<laughs>
โยเพิ่งไป
โยวางก่อนลูก
นี่มันเค้กใช่ไหมเนี่ย นี่รถ นี่มันใหญ่ท้อง
ปัดใหญ่เลย โอ้โห เปื้อนเปื้อนปัดใหญ่เลย
เอาร้องเพลง
อ้าวร้องเพลงแล้วโยโย่
Happy birthday Happy birthday พิซซ่า Happy birthday
เอา
เป่าเร็ว
พิซซ่า
มาเป่า มาเป่าเค้ก
พี่โยพี่โยมาเป่าแล้ว
โยเป่าเร็ว โย
พี่โย
อืมเอา อ่า
ก็โยมัวเล่นนะเอาใหม่เอาใหม่
เอาถึงว่า โอเค
เออ
ฮะ
ป่าป่าทั้งสองอันเลย
เออ
โอเค